โอ้ <laughs> ไปชิมมะนาว <laughs> เปรี้ยวยังไงเปรี้ยวยังไง เปรี้ยวยังไง อ่า อ่าสักหน่อย ไปเมดแล้วมะเขือกูไปเมดโอ้ย ว้ามักนาว มักนาวดิเอา มักนาวอยู่ใส่โอ้ยอันนี้โบแม่นมักนาวหน่วยน้อยโพด เอามันเอามักนาวไปใส่วะ โอ้ มาครับวันนี้ ตำ ตำส้มตีนงัวครับวันนี้ กับน้องฟูจิฟูจิเขาอยากมาตำด้วยโอ้ย มาสนได้พริกกระเด็นเข้าตาเด้ เอาใส่พริกใส่กระเทียมเข้าไปแล้ว เราก็ผมจะปรุงรสเลยครับผมจะปรุงรสเลยนี่น้ำตาลมะพร้าว ใส่ไป ตวงตวง แล้วแต่เรา อืม โอ้ยมะเขือของนาวกูควบบ่เนาะหยิบออกไปใส่อีกพ่อล้างแล้วนะ โอ้ เอาโอ้ย ได้ล้างใหม่อีกแล้ว เดี๋ยว โอ้อูมามิอย่าเทเอาไว้นี่เพราะจะตามโอ้สนนี่ดีว่ะอ้าว ใส่น้ำตาลแล้วก็ผงนัวลงไป ตามที่เราชอบไปแบบไวๆจวดๆแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า อ่ะจักหน่อย ไปเมดแล้วมะเขือกูไปเมดโอ้ย นัว สิได้ล้างไหมนี่เมียโอ้ ฮอดใส่แล้วบ่นี่ใส่อย่างนั้นน้ำปลาน้ำปลา ตัว เอามาบักนาวบักนาวบักนาว บักนาว บักนาว บักนาวดิเอา บักนาวอยู่ใส่โอ้ยอันนี้โบแม่นบักนาวหน่วยน้อยโพด เอามันเอาบักนาวไปใส่วะ โอ้ย บักนาวเงี้ยไปใส่เนี่ยโอ้ย โอ้ยหนออีกมากนึงไปใส่ โอ้ มักนาวอีกมากนึงไปใส่วะ เฮ้ย มะนาวอีกลูกนึงไปไหน โอ้เดี๋ยวไปล้างก่อนเด้อครับ โอ้ยไปล้างมาใหม่แล้วครับฟูจิมันเทลงพื้นนะครับโอเคมาเนี่ยตำกันเลยเอาปรุงแล้ว เอาคนให้มันเข้ากัน อืม มาบัด ตำนี่ผมจะใส่มะกอกเลยครับเพิ่มความเปรี้ยว มันจะออกเปรี้ยวๆฝาดๆเนาะอืมแซ่บเลยตำมะฮุ่งใส่ แล้วก็มะนาวสักนิดนึง โอ้ยฟูจิมึงจะเปลี่ยนลาย เอาละไม่ใช่ส้มโพดครับ มันก็มะเขือ เขือเทศใส่ไปเลยครับ เพิ่มสีสัน และรสชาติ อืม โอ้ย อืม อืม อืมหยิบมาได้ โอ้ <laughs> ไปชิมมะนาว <laughs> เปรี้ยวยังไงเปรี้ยวยังไง เปรี้ยวยังไง ไปกินมะนาวซะเลย มึงเนี่ยเนาะ นี่ใส่ไปรวดครับมะนาวอ่ะ โอเค มะเขือจักหน่อย ใส่ไปรวดครับตำแนวเฮาหมักอ้าว เป็นหมักมุ่ง ใส่ไปเลยนี่ ปึ๊บโอเคแค่นี้พอ ยวกยวกครับบัดนี้ นัวบาดนี่ล่ะ นัวปลาแดกยังบ่พอ มานัวอันมะกูจิเท มะเขือลงพื้นอีกโอ้ นี่ แล้วเราก็ตามด้วยนี่พระเอกเราครับส้มตีนวัวครับมันจะเป็นเอ็นวัวตรงตีนมันนะนี่ เทลงไปเลยครับนี่เลยครับหมดถุงไปเลยถุงละห้าสิบหมดไปเลยแล้วเราก็ยวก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 ไปเลยครับนี่ เป็นไง บู นี่เสร็จแล้วครับ ซิมตัวเฮาไปเลย นี่ครับ โบ แซ่บมันนี่ครับ ก็สุดยอดอ่ะ ฟูจิสุดยอดป่ะ สุดยอดป่ะ นัวโคตรนัวเดี๋ยวพ่อเอาถาดก่อนนะอยู่เฉยๆห้ามจับน้ำเผ็ดอยู่เฉยๆเอาเล่นนี้รอ เออรอรอ นี่ พ่อได้ถาดมาแล้ว ถือถาดไว้ถือถาดไว้พ่อจะเทถือถาดไว้นะ นี่พ่อจะเทกินแล้วนี่ มา ฟึบปุ้ม นี่เป็นไงครับตำส้มตีนวัวครับผม แซ่บๆนะครับเมนูง่ายๆสไตล์ฟลุ๊คคำตาสวดพร้อมเสิร์ฟลงท้องนะครับไปกินกันเลยครับ <laughs> ไป